ไอจะนอนร้องไห้คนเดียวนะ อยู่ได้มงแล้วแหละ เราสองคนอยู่จับมือกันนะของห้องไทยแลนด์เขาจะประกาศว่านิการากัวเนาะได้ปุ๊บเปาโอ้ยมันแบบน้อยเดียวน้อยเดียวอีหลีเออเปาพอเห็นหมู่มาละเปาแล่นเข้าไปกอดเลย มีคนถามคิดฮอดแอนบ่คิดฮอดเนาะ คิดฮอดเลยแหละเมื่อวานนี้ฮอดบ่อยากออกมาซ้ำอยากนอนอยู่กับนาง จน จนได้ออกจากห้องนำกันเพราะว่าในแต่ละมื้อแม่นเราเฮ็ดกิจกรรมนำกัน ต้องตื่นขึ้นมาแต่งหน้าแต่เช้านำกันปลุกกันแล้วก็อาบน้ำแต่งหน้าร่วมกัน นั่นนี่นั่นนี่ละเวลาออกห้องก็สิท่ากันว่าเออท่าบ่มีบ่มีไผลงไปก่อนไผ ก็คือแบบมันบ่แม่นกฎเนาะแต่ว่า ตั้งท่ากัน <laughs> แอนน่าฮักเนาะธรรมชาติเป็นคนแบบเป็นจั่งใดก็เป็นจั่งซั้นหั้นนะ ก็เลยรู้สึก แฮงแพง แพงนางคือแบบ คือบางอย่างหนึ่งเราก็เห็นตัวเองอยู่ในหั้นเออนางก็คือเราเด้เนาะ
ปาเป้าไพมณี มิสยูนิเวิร์สลาว สองพันยี่สิบสาม ไลฟ์สดพูดถึงแอนโทเนียโพซิล รองอันดับหนึ่ง มิสยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบสาม เธอทั้งสองคนนะคะ เรียกว่าเป็นเพื่อนสนิทกันเลยค่ะ เพราะทั้งสองคนเป็นรูมเมทกันระหว่างการเก็บตัวทำกิจกรรมค่ะ โดยปาเป้านะคะ พูดถึงโมเมนต์ตอนที่แอนโทเนียจับมือกับนิการากัวด้วย จะเป็นยังไงนั้นไปฟังกันค่ะ
อาจจะเป็นเป้า ที่ต้องได้มานอนคนเดียวในมื้อมื้อแลงเป้ากับแอน ไอจะนอน ร้องไห้คนเดียวนะ อยู่ได้มงแล้วแหละ เพราะว่าเป้าก็เชียร์แอน แล้ววันนี้ฮอตตอนที่แบบเออเข้าไปเลิกๆเลิกๆเลิกๆแล้วเป้าเป้าบ่ได้เข้าห้องแล้วเป้าก็มานั่ง เบิ่งอยู่ทางหลังเวทีเป้าก็โพสต์คือทุกคนเห็นเนาะ ว่าเออเป้ามั่นใจว่าแอนสิได้ แล้วตอนที่ยืน ท่าสามคนสุดท้าย ประกาศออสเตรเลียออกแล้วปุ๊บ เป้าก็เชียร์เชียร์ทั้งสองคนเลยแต่ว่าด้วยความที่เราใกล้ใกล้ชิดกันแล้วเรา เราก็สนิทกับแอน ค่อนข้างหลาย แล้วเรารู้ว่านางเป็นคนจั่งใดเราก็อยากเชียร์นางให้ให้นางฮอดความฝัน แล้วสองคนอยู่จับมือกันนะ นิการากัวเนาะกับไทยแลนด์อยู่จับมือกันแล้วพอฮ้องไทยแลนด์ <laughs> หมู่เลยเบิ่งหน้าเนาะเอ้าเราบ่เชียร์นิการากัวว่ะเชียร์ข้อยก็เชียร์แต่ว่าข้อยขอเชียร์ไทยแลนด์เด้อมื้อนี้ แล้วหมู่ก็พากันฮ้องไทยแลนด์ฝั่งนั้นเขาเจ้าก็ฮ้องนิการากัว <laughs> เราพากันหัวเลยแบบเออสองฟากสินะแต่แต่มันก็เป็นอีกอย่างที่ให้กำลังใจก่อนเนาะบ่ได้มีดราม่าด้วยทุกคน ป้องแค่อยากให้กำลังใจหมู่ก็เลยฮ้องไว้ซั่นพอดีหลังจากที่ปุ๊บ เขาจะประกาศว่าอย่างก็นิการากัวเนาะได้ปุ๊บเปาโอ้ย มันแบบน้อยเดียวน้อยเดียวอีหลี แล้วป้อเห็นแอนย่างมา เป้าเขาเจ้าก็บ่ได้บอกว่าต้องไปกอดอัดห้องหนึ่งห้องสองอย่างเขาเจ้าบ่ได้บอกเขาเจ้า แบบเออเป้าบ่เห็นหมู่มาละ เป้าแล่นเข้าไปกอดเลยป้าหาก็เห็นคลิปมื้อนี้มีคนถ่ายไว้เนาะว่า อันป้าเป้าไปกอดแอนก่อนหมู่อย่างค่ะนะ เป้าบ่ฮู้ว่าไผต้องกอดหรือบ่ต้องกอดแต่ว่าเป้าในฐานะที่ เป้าฮักเราเราเป็นหมู่เป้าเนาะที่ที่เอิ้นกันว่าหมู่ได้หั้นนะ เป้าก็ต้องให้กำลังใจเราว่าเออบ่เป็นหยังเออ บอกแล้วว่าบ่ให้มา สินอนคนเดียวอยู่ในห้องเป็นหยัง อาจจะนอนคนเดียวร้องไห้อาจจะนอนร้องไห้คนเดียวในห้องจะกลับมาทำไมอยู่ก็ไปนอนกับไออีกเพราะก็จะ <laughs> แบบเออนะ แต่นางก็แบบเออนางก็ให้เออนางยังบ่ให้นางนางก็แบบ อืมเสียใจบ่ฮู้แหละว่าเอ็นเสียใจจนกลับมา กลับมาเอ่อ ในห้องก็ไปนั่งรวมกัน โอ้ อยากร้องไห้จังเลยแต่ร้องไห้ไม่ออกพอทุกคนมาร้องไห้ใส่ไอหมดเลย ทุกคนจะแบบหลังจากที่บ่ได้เข้าห้องนะทุกคนกลับมาแล้วก็ง้อยป้อก็หงอยพอเป้าแหละ แต่แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นกับเป้าเป้าก็สนิทกับเราเนาะ เราก็อยากมาให้น้ำเป้าเลย
เรื่องนี้นะคะก็ทำให้แฟนๆ นางงามชาวไทยปลื้มน้องปาเป้ามากเลยค่ะ เพราะเธอเป็นเพื่อนที่จริงใจของแอนโทเนียจริงๆ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งปาเป้าแล้วก็แอนโทเนียด้วยนะคะ Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น เฟซบุ๊ก อินสตาแกรม ยูทูบ ทวิตเตอร์ และ ติ๊กต๊อก ค่ะ และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ